ดี วันนี้
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนช่วง6 โมงเช้ากว่าๆนะครับ วันนี้นะครับหลังจากที่เมื่อวานฝนตกหนักเนาะช่วงหัวค่ำนะครับ เช้านี้เราจะเห็น หมอกจางๆอยู่ตรงนี้นะครับโอ้โหนู่นนะ มองไปทางทุ่งนาด้านโน้นจะเห็นนะขาวโพลนไปทั่วบริเวณครับเป็นหมอกจางๆ นี่ครับเราก็จะเห็นหมอกจางๆไปทั่วบริเวณ บรรยากาศดีครับ อากาศดี เช้านี้เช้าวันที่ 20 กันยายน 2566 เนาะ บรรยากาศยามเช้า พ่อพายก็ ตื่นแต่เช้านะ นอนวันละชั่วโมงนะพ่อพาย เมื่อสักพักตอนตี 5ผมก็มาอัปเดตแล้วนะครับ ขาที่ 5 ออกแต่เช้าเลย
สวัสดีพ่อพาย ขยับมาทางนี้หน่อยเอาแบบหล่อๆนะครับ
เนี่ยฮะ พ่อพายก็หันไปทางโน้นนะครับไปกดดันควานอยู่นะเพราะว่าตอนเป็นบ้านพักควานนะครับ
มา พี่น้องประเทศไทยหน่อยประเทศไทยครับสวัสดีครับ
เป็นกระท่อมนะ
พ่อพายมาเร็ว
ไม่ใช่บ้าน เป็นกระท่อม
ทางนี้ทางนี
ที่พักของควานนะครับ
้
เราจะไปกดดันตรงนั้นนะว่าเอาเสิร์ฟมาหน่อยอาหาร เช้าแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับกล้องอยู่ทางนี้กล้องอยู่ทางนี้
เสิร์ฟมาเสิร์ฟมา ต้องกินอาหารแล้วนะครับ เอากล้วยเอาอ้อยมา เอาหญ้ามา เสิร์ฟให้หน่อย
เร็วสวัสดีคนไทยก่อนเดี๋ยวจะปิดคลิปแล้ว1 2 3สวัสด
นะครับ เอา ท่าอะไรครับท่าอะไรท่าอะไร
ี
ท่าอะไรครับท่าอะไรฮะ โอ้ โอ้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  โอ้ปาดตัวใหญ่มากครับ
แล้วมาแล้วสวัสดีนะ
สูงตะงานครับ
โอ้
ผมยืนอยู่ตรงนี้คือเ
ขึ้น ต้องจะต่อสู้นะครับฝึกนะครับช้างศึกนะครับเนี่ยไม่ใช่ธรรมดา
ห็นความ
โชว์พลัง
ใหญ่นะถ้า เห็นอย่างนี้ในป่าเดี๋ยวผมคงวิ่งนะฮะ4 คูณ 100ฮะ คงไม่อยู่อย่างนี้ฮะ แต่นี่เป็นพ่อพลายนะครับเราก็
โชว์พลัง
ทักทายพ่อพลายก่อนนะครับพ่อพลาย พ่อพลายครับสวัสดียามเช้า พ่อพลายเป็นอย่างไรบ้างอ๋อ เป็นอย่างไรบ้างครับ ยกเยกให้ดูหน่อยครับ โชว์พลังให้ดูหน่อยครับพลัง
สวัสดียามเช้าครับพ่อพา
อ่ะโชว์พลังให้พี่กองดูหน่อยเร็ว โอ้โอ้โอ้หวัดดีหวัดดี
ครับวันนี้
ก็หวัดดีครับหวัดดีครับ
พ่อพายเป็นคนหล่อนะครับ ขอบคุณครับ
เป็นยังไงบ้างวันนี้ไม่เครียดเนาะนอนหลับอิ่มสบายอยู่เนาะ
วันนี้นอนครับเมื่อคืนฝนตกพ่อพายนอนหลับดี
เอาโชว์พลังหน่อยครับโชว์พลังหน่อย
โหรอมากเลยวันนี้
ครับโอ้เท่เท่เท่โอ้เท่ดีท่านี้ก็หล่อครับโอ้โห
รอสุดๆหน่อยครับเก๊กท่าหน่อยครับ
โอ้แอคท่าแอคท่าแอคท่าหนึ
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปเอาห่นึ่งสองสามไป
งสอง สามโอ้ท่านี้ก็หล่อครับพ่อพายครับ
รอสุดๆ
มุมนี้ก็เท่พ่อพายโอ้ยนะ พ่อพายสั่งได้ครับ อ่ะเก๊กท่าหล่อครับพ่อพายครับโอ้เท่ครับท่านี้ก็เท่ครับ
ตรงนี้เหรอตรงนี้เหรอ
โอ้โอ้โหนายแบบนายแบบเป็นนายแบบให้หน่อย ถ่าย
หนึ่งสองสาม
นายแบบนะ
คุณมองให้หน่อยครับพ่อพาย
เอาชูงวงครับชูงวงครับพ่อพายชูงวงแล้ว
มอง
ชูงวงชูงวงเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่าเอ๊
คุณมองครับผมน่า
เท่ครับเท่
ไม่ทันไม่ทันอีกทีนึง
อ่ะชูงวงชูงวงชูงวงอีกแล้ว
ถ่ายไม่ทันครับผม
ชูงวงชูงวงครับแอคท่าถ่ายภาพหล่อ
ครับผม
โอ้เท่เท่เท่โอ้หล่อมากหล่อมากเยี่ยม เอาละครับเอาทีนี้หันหน้ามาครับหันตูดมาหันตูดมา เอาแล้วก็ยิงสลุดครับพ่อพายครับ ยิงสลุดโชว์หน่อยครับ ยิงสลุดโชว์หน่อย นี่นะ มาดู นะ ว่าพ่อพาย หุ่นดีขนาดไหนนะครับขวัญใจสาวๆนะ นี่นะ สวดทรงองค์เอวนะฮะ ไม่ธรรมดานะครับ ล่ำบึกมากนะ
สวัสดีครับ
โอเคครับพ่อพายถ่ายเรียบร้อยแล้วนะ
PS 1
เท่มากครับพ่อพายครับหันหน้ามาสินี้พ่อพาย
คุณกองก็
หันหน้ามาคุยกันดีกว่า
ตอนนี้ทักทายกับ
อย่าหันตูดมา
ผมเช้า
พ่อพาย
ทักทายเขาชอบทักทาย
มาหันหน้ามาทีนี้หันหน้ามาเร็ว
ขออีกทีหนึ่ง แน่เยี่ยมครับผม วันนี้จะขึ้นปกให้สวยๆเลยครับพ่อพายผมทำปกไปแล้วนะ แต่ผมทำพ่อพายหล่อๆเลยเอาอีกทีหนึ่ง ชอบแบบไหนโพสเลยชอบแบบไหนโพสเลยโพสสวยๆเลย่
นี ครับ
พ่อพายแบบช แบบไหนโพสเลยถ่ายให้
ก็คงเหมือนกันทุกวันนะครับ ทุกเช้านะครับ ก็จะอัปเดตนะ ทุกคลิปเลยที่เป็นคลิปแรกนะของ
อ้าวยัง
เช้านะก็จะเป็นคลิปของพ่อพลายเอกชัย
ดีไปมุมไหนดีเอามุมนี้เหรอ
นะถ้าอยู่ที่นี่ก็จะเป็นคลิปของพ่อพลายเอกชัยว่า ในอิริยาบถต่างๆของพ่อพลายตอนเช้าเป็นอย่างไรเนาะ แต่ดูวันนี้อารมณ์ดีนะฮะอารมณ์ดีไม่เกรี้ยวกราดเหมือนทุกวัน นะครับไม่เกรี้ยวกราดเหมือนทุกวันนะบางวันพ่อพลายก็เอางาปักดินบ้างนะครับ นะเอางาปักดินฟาดงวงฟาดงา นะฮะ ฟาดงวงฟาดงานะก็มี แต่วันนี้ก็ให้ความร่วมมือนะฮะ นะ ถ่ายรูปนะเป็นแบบให้กับเรา นี่ฮะ ก็ใกล้จะหายแล้วครับก็จะมีข่าวดีเรื่องตกมันเนาะ อาการ ตกมันเนี่ยตอนเนี้ยนะลามมาถึงลึงละลงลึงละตอนนี้ฮะ ลงลึงละนะครับก็อีกไม่กี่วันก็น่าจะหายนะเพราะว่า เห็นทางคุณธนบิวว่าถ้า ช้างตกมันถ้ามันลงลึงแล้วเนี่ยนะครับบ่งบอกว่าใกล้จะสิ้นสุดการตกมันแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดี นะครับถ้าหายจากการตกมัน เพราะว่า ใครที่มานะถ้าพ่อพายไม่ตกมันนะ พ่อพายก็จะอารมณ์ดีแล้วก็เราจะเข้าไปสัมผัสได้นะ เราจะเข้าไปแตะเข้าไปจับนะ เข้าไปลูบเข้าไปคำนะ <laughs> พ่อพายได้นะฮะ เข้าไปให้พ่อพายเจิมได้นะ ขอโชคขอลาภนะฮะ เข้าไปสัมผัสใกล้ๆได้เลยนะครับถ้าหายตกมัน ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ก็ใกล้แล้วครับนะ ตอนนี้มันลงลึงแล้วนะครับ เมื่อวานนี้ก็ไหลออกมาเป็นหนูนะ ไหลออกมาเยอะครับ ถ้ามันลงลึงเนี่ยก็คือบ่งบอกว่าใกล้จะสิ้นสุดเนาะ นี่นะครับก็ เราก็จะเห็นนะ ข่าวที่มาถึงแล้วนะทีนี้แม่ๆมาก็ เข้ามาสัมผัสได้เลยนะ เข้ามารอดท้องนะเอาโชคเอาลาภนะ มาขอพรกับพ่อพาย เอาโฉนดที่ดินยกมาเลยนะมีกี่แปลงกี่แปลงเอามาเจิมนะ พ่อพายให้ความร่วมมือแน่นอนนี่คือบรรยากาศยามเช้าครับบรรยากาศดี นะครับหมอกลงนะหมอกจางๆยามเช้าที่ศูนย์ช้างทองคำแก่งคอยสวัสดีครับ